สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมดินเนื้อทองหมวดพงษ์191ครับ
ครับมาซ้อมกับเฮียตีนี่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะ
ครับผม
ชนะใครบ้าง
ชนะ ไอ จำได้แค่สี่ไฟต์ครับ
เอาเท่าที่จำได้
ชนะ เหนือศิลาวอล
เหนือศิลา
แล้วก็มา ชนะโฟวิน
ชนะโฟวิน
ชนะยอดเก้าแล้วก็เพชรศิริโชคโดนไล่ครับสี่ไฟต์
โอ้โห อ๋อเพชรศรีโชคเนี่ยโดนไล่
ครับ
หลังๆตั้งแต่มาอยู่ทีเด็ด99ยังไม่แพ้ใครแสดงว่าซ้อมดีเลยดิ
ครับ ครับซ้อมดีครับ
ปั้มกับใครบ้างอะครับ
ปั้มกับพวกไอชาญยุทธพวกกรุงไทยพวกคอยลุงเพชรครับ
อ๋อในเวทใกล้ๆกันนะพลอยลุงเพชรก็ซ้อมอยู่ด้วยกัน
ครับผม ครับผม
น้ำหนักตัวน้องชายมาสอบได้อะไร
เกินอยู่ปอนด์จุดห้าครับ
ครับ มีปัญหาไหม
ไม่มี
ฟลายเวทก็ยังทำได้ 112เคยเป็นแชมป์อะไรมาบ้างในชีวิตเรา
ครับผม มีแต่แชมป์ภาคอีสานครับ
รุ่นไหนอะ
รุ่น
100 ปอนด์มั้งตอนนั้น
23 โล
โอ้
รุ่น28 โล29 โล
แล้วเส้นใหญ่ไม่เคยชิงเลยเหรอ
ครับยังไม่เคยชิงครับเส้นใหญ่
อ๋อเราเคยเป็นแชมป์ภาคอีสานมากี่เส้นนะ
ประมาณ4 เส้น
4 เส้นแต่เวทีใหญ่แชมป์ช่องใหญ่ยังไม่เคย
ครับผมยังไม่เคย
นี่เป็นครั้งแรกและชิง2 เส้นด้วยนะ
ครับผม
เป็นไงรู้สึกตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่าชิงโอ้โหแล้วเงินรางวัลเพียบแล้วก็ถ้าได้แชมป์เนี่ยได้แชมป์ทรูก็มีเงินรางวัลพิเศษอีก
ครับผม ครับ
50,000 บาท
ใช่ครับ
เราก็รู้ดีเนอะ
ครับผม
มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
21ครับ
จากจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ปล่อยๆประมาณสักกี่โล
55 54
อ๋อเท่าๆกันเลยกับคู่ชกนะครับเอาฝากแฟนมวยให้ตามเชียร์หน่อยวันนี้คู่รอง
ก็ ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
โอเคดินเนื้อทองใช้ ดาบพง191
ครับ
หรือหมวดพง
หมวดพงษ์ครับ
หมวดพง191โอเคครับ แชมป์ภาคอีสาน4 เส้นนะครับครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับเพชรเดชวสังมาไปครับ
ครับก็ซ้อมอยู่
เพชรยินดีครับ
ครับซ้อมมากี่วันเนี่ย
ซ้อมก็ตั้งแต่ต่อยเสร็จก็พักหนึ่งอาทิตย์ก็เข้าซ้อมเลย
ครับแล้วผลงานเป็นไงบ้างหลังๆ
ก็ก้าวไปหลังครับแพ้แค่ธนเดชคนเดียว
อ๋อ9 ไฟต์หลังแพ้คนเดียวแพ้ธนเดชคนเดียวที่บุรีรัมย์ปะ
ครับ ครับ
นอกนั้นชนะมาหมดเลยเราเลยได้โอกาสชิงแชมป์เคยเป็นแชมป์อะไรมาบ้าง
เป็นแชมป์ WBC
ครับรุ่น
ครับ 105 ปอนด์ครับ
105แล้วเคยชิงอีกไหม
เคยชิงกับพีรพัฒน์ครับ
รุ่น
105
105เส้นไหนอ่ะ
ซูเปอร์ยูครับ
อ๋อแต่ไม่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นการชิงครั้งที่3เนอะนะครับและชิง2 เส้นเลยรู้ป่ะเนี่ย
ครับ
True for You ด้วยแล้วก็ราชดำเนินด้วย
ครับ
นะครับเคยเจอไหมตอนเด็กดินเนื้อทองเนี่ย
ไม่เคยครับเคยขึ้นรายการอยู่ครับแต่ไม่ได้ต่อย
อ๋อเคยขึ้นรายการตอนโตกันแล้วหรือตอนเด็ก
ตอนโตครับ
ตอนโตแต่ก็ไม่ได้ต่อยกันได้ศึกษาเทปการชกเขาไหมเขาก็ 4-5 ไฟต์หลังไม่แพ้ใครเลย
ครับดูอยู่ครับ
มีอะไรน่ากลัวบ้างครับ
ก็เขาเดินเขาใน
อ๋อเข่าเหนียวส่วนเรานี่ก็เตะขาต่อยหมัด
ครับ
สไตล์มวยบู๊อยู่แล้ว
เขาได้อยู่นะ
เข่าก็ได้เหมือนกันนะครับเห็นรูปร่างแล้วเมื่อกี้เห็นถ่ายรูปคู่แล้วเป็นไงหนักใจเลยไหม
ก็ ไม่หนักใจเลย
ไม่ได้ใหญ่กว่ากันเท่าไหร่
ครับ
วันนี้เราจะเดินหรือว่าเราจะตั้งรับก่อน
ก็ต้องดูบนเวทีครับดูครับเขาออกมาลูกไหนก็ค่อยแก้
ครับ แต่ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วน้ำหนักวันนี้ต้องลดเท่าไหร่เห็นสอบเมื่อกี้
ครับ จุดห้า
0.5 เองนะครับปีนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
20ย่าง21ครับ
จากจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
น้ำหนักปล่อยๆน้องชายเท่าไหร่
น้ำหนัก55ครึ่งครับ56
ก็ชกเวทนี้นี่เต็มเลยใช่ไหม
ครับเต็มเวทครับ
เพชรเดชกับเดชเพชรเนี่ยใครน้ำหนักเยอะกัน
เดชเพชรครับ
อ๋อเดชเพชรนี่17 18 ส่วนเพชรเดชเนี่ยคืออยู่ในรุ่นฟลายเวท
ครับ ครับ12 13 14
โอเคฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ครับก็คืนนี้ช่วยเชียร์เพชรเดชวอทองมาไปด้วยครับจะ เอาแชมป์กับค่ายเพชรยินดีได้
ครับถ้าได้นี่ก็เป็นเส้นที่2กับเส้นที่3ในชีวิตเพราะก่อนหน้านี้เป็นแชมป์ WBC 105 เนอะโอเคขอบคุณครับ